ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทก็ไม่จับนะมันเหมือนเจอหลานอะแบบว่าเหมือนเล่นกับหลานอะไรเงี้ยเหมือนหลานน้อยอะไรเงี้ยเออจับจับเพื่อนก็คือจับของเพื่อนสนิทแค่นั้นแหละ
มันก็ มันวัดกันเข้าใจปะพอจับแล้วรู้เลย
มันก็ไม่ได้มีแค่จับไข่แล้วมันก็มีจับอย่างอื่นด้วยแหละ มันก็จับครบอะนะ เออมันก็สนิทกันอะมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่ามันสนิทกันแล้วมันก็จับเออแล้วก็เฮ้ยของมึงใหญ่นะ อะไรเงี้ยเออเฮ้ยตรงของกูของกูใหญ่กว่านะอะไรเงี้ยประมาณนั้นเหมือนทักทายเหมือนจับมืออะไรเงี้ย
จริงๆการจับไข่เป็นการ ice breaking แล้วก็เป็นการเป็นการเช็คความสนิทระหว่าง ผู้ชายผู้ชายครับมันเป็นที่บอกว่ามันเป็นการวัดความสนิทของผู้ชายเพราะว่ามันจะไปเล่นหัวมันก็เกรงใจมันก็เลยไปเล่นที่ต่ำ เพราะว่า มันจะดูแบบ ดูน่ารักอะในสายตากันเองนะแต่สายตาคนอื่นก็อาจจะดูน่ารังเกียจอะไรเงี้ย เล่นทำไมสกปรกอะไรเงี้ย